สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของมุซัน UR ที่เป็นตัว damage นั่นเองนะเพราะว่าวันนี้จัดมาเรียบร้อยแล้วจริงๆเนี่ยจัดมาสักพักหนึ่งแหละตั้งแต่กิจกรรมรอบที่แล้วนะแล้วก็อัพตัวละครอัพดาวมาเรื่อยๆจนตอนนี้สามารถเอามาทำการรีวิวได้แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งในคลิปหน้าไม่แน่ใจว่าคลิป ถัดไปเลยหรือว่าคลิปถัดไปแต่อาจจะเป็นทางด้านของซานิมิเพราะว่าเพิ่งจะอัพมาเหมือนกันอันนี้อ่ะเพิ่งจะอัพสี่ดาวรุ้งมาแล้วก็มุซันเนี่ยวันนี้จัดมาเรียบร้อยแล้วพลังอยู่ที่ 12 ล้านกว่าๆนะ12 ล้าน6แสนกว่าๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยถือว่าสุดสุดเท่าที่มันจะสุดได้แล้วตั้งแต่เคยรีวิวมาน่าจะเป็นอันที่สุดที่สุดแล้วของอันนี้นะนี้อ่ะโอเค ก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางหน้าของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x7game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x7game อ่ะหาเวอร์ชันที่มันเป็นทางด้านของลด 99% อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกด1ครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัส 6 ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนของหน้าของมุซันเอาแบบ skill คร่าวๆนะตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่ตีคีแรงแล้วมีดูดเลือด มีการสร้างโล่จากน่าจะเป็นจาก damage ส่วนเกินที่ได้จากการตีศัตรูประมาณนั้นอ่ะ skill คร่าวมีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรค่อนข้างซับซ้อนมากก็ถือว่าเนี่ยเราอธิบาย skill ค่อนข้างสั้นแล้วอ่ะดีไซน์ตัวละครประมาณนี้ถือว่าเป็นการ spoil ใครที่ไม่ได้อ่านมังงะนะนี่อันนี้คือดีไซน์ขั้นสุดท้ายของมุซันนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอาไป test ทั้ง2ตัวไป test ทั้งแบบ original แล้วก็ skin แล้วกันเพราะ skin มันถือว่าค่อนข้างเท่อยู่อันนี้อ่ะ skill ดาวรุ้งก็ใช้เป็นเซต damage ปกติเป็น speed HP พลังโจมตีแล้วก็เป็นพลังโจมตีกับเพิ่มพลังโจมตีอ่ะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เป็นเพิ่ม extra damage แล้วก็เป็นทางด้านของการตีคีเพิ่ม damage แล้วก็ตีไม่ติดคีฮิวเลือดประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ เซตก็ใส่เป็นเซตปกติเลยคือเอาของเซตสื่อมาใส่ skill ก็ถือว่าเอาของเซตสื่อมาใส่ก็เป็นคี damage กับ reaper แล้วก็เป็นเจาะเกาะกับ speed แล้วก็อันนี้ใช้เป็นล้าง CC กับ combo นั่นเองนะแล้วก็อาวุธ 40 เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ใช้เป็นหน้าไม้ประมาณนี้แล้วก็คอมมาเป็นเซต100ทั้งเซตแล้วแล้วก็มังกรก็ของเซตสืบมาใส่ทั้งเซตเหมือนกันอ่ะ skin กับอันนี้ original มีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเอาแบบ original ไปก่อนอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็พยายามทำอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่สุดทุกอันหรอกเนี่ยมันยังมีสีฟ้าบ้างแล้วก็มีแบบนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นกระหล่อมกระแหลมอยู่ยังถือว่าไม่สุดนะอันนี้อ่ะประมาณเนี้ย ส่วนมากผมจะเอาเป็น HP โจมตี cri damage อะไรประมาณนี้แล้วก็วันเนี้ยที่ทำเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงคืออันที่ทำยากมากๆวันเนี้ยใส่ไปเยอะมากเพื่อได้เซตนี้นะแต่ว่ายังไม่ได้สุดคือมันเอาผมเอาแค่4ชิ้นนี้ก่อนอ่ะข้างล่างเนี่ยผมสุ่มครั้งสุดท้ายพอดีแล้วมันได้มาก็เอาให้มันเป็นสีแดงก่อนมันจะได้ off 5อันแต่ว่าไอ้สีอันเนี้ยก็ยังถือว่า ดีสีแรกเนี่ยดีแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดอ่ะมันยังขาดอีกอย่างน้อยแต่ว่าต้องรอทำให้สุด5ชิ้นก่อนแล้วก็อาจจะต้องไปรีใหม่อีกทีนึงว่ากันอันนี้ถือว่าหมดเยอะมากนะนี่อ่ะมา เดี๋ยวมาดูกันของตัวละครมุซันเดี๋ยวทีมที่จะเอาไปวันนี้เอาเป็นตัวละคร damage แค่ตัวเดียวแล้วกันก็ทีมใช้เป็นเซตนี้เป็น เกียวเม เกียวเมเป็นนาคิเมะเป็นมิสซิริตัวใหม่เป็นมิสซิริตัวเก่าเป็น support นะแล้วก็เป็นมุซัน damage ใช้แค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวจะไปลอง test ดูว่าจะได้ประมาณไหนนะก็อ่ะอันนี้65ล้านเหรอมาถึง โอ้แต่นี่มันมีอันนี้มันน่าจะเป็นเกือบจะเป็นทีมหลักแล้วอะ ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวทีมเรามันแค่58ตัวมุซันไม่ใช่ meta ขนาดนั้นอ่ะเอานี้33ล้านเรามีตัวละคร damage แค่ตัวเดียวน่าจะพอ test ได้อยู่มา ลองดู เดี๋ยวตีแบบเปิด buff แล้วกัน เปิด buff บนหัวไว้อ่ะ มามุซัน speed เร็วสุดดอกแรกโป๊ะ63ล้าน เจ็บๆไป63ล้าน ตึงอยู่ damage แรงอยู่นะแล้วก็เนี่ยโล่เวลาถ้าจำไม่ผิดนะเวลาเราตีแล้วเราฮิวเลือดอะถ้า เลือดมันเกินไอ้ถ้า เกินจากเลือดอะมันจะกลายมาเป็นโล่ให้ประมาณเนี้ยคือมุซันก็ยังถือว่ามีความถึกอยู่แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีอมตะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะไม่มีอมตะแต่เป็นตัวละครที่ตีแรงมีฮิวมี crit damage แล้วก็มีโล่ แต่นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดคือมันไม่มีอมตะ หรืออาจจะมีก็ไม่แน่ใจเพราะบางทีแปล skill แล้วมันก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราถือนี้ turn ulti ก็เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจทำไมเซสื่อมัน speed เยอะกว่าก็ไม่รู้นะ โป๊ะ มา ulti 23ล้านอาจจะดูเบานะเพราะศัตรูมันเหลือแค่3ตัว2หรือ3ตัวเมื่อกี้มันเลยดูเบาหน่อย แต่จริง damage ถ้าแบบเหลือ5ตัวเข้าเต็มๆก็แรงอยู่ ตีไปเกียวเมทุบ อุซุยทุบมาโอ้190ล้านกับอีกรอบหนึ่ง26ล้านแรงจัดเลย มันทุบดอกเมื่อกี้190ล้านเลยเหรอ แรงจังวะ ulti แรงเวอร์มาก แต่มุซันเรายังถือว่าอยู่ได้อยู่ มา นาคิเมะเมื่อกี้น่าจะเป็น ตัวโดนมันคือใครวะจาก ulti ของอุซุย190ล้านน่าจะเป็นมิสซิรี่2ตัวมั้งที่โดนนะ อ่ะตีตีตี2ที เปิ้ลไปยังถือว่ายืนได้อยู่นะมุซันเลือดยังถือว่าเยอะอยู่เลือดกับโล่ยังถือว่าเยอะอยู่ คือถ้ามุซันโดนไอ้ดอก190ล้านไงก็ไม่น่าจะรอดนะโล่ไม่น่าจะช่วยหรอก นะมันน่าจะหนาไม่พอหรอก ไล่ตีไป12ล้านโอเคประมาณนี้ damage มุซันเนี่ยทำไป110ล้าน110ล้านส่วนอุซุยเนี่ยมันตีไป250ล้านถือว่าเยอะมากอันนี้อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปลองคนอื่นต่ออันนี้พลัง33ล้านเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าตึงๆแต่พลังอาจจะน้อยหน่อยนะคุณ NT Channel นะนี่ทีมตึงอยู่ มาลองดูกัน ลองดู มา ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าโปรไฟล์เนี่ยมันก็แค่เพิ่มสวยงามนะจริงๆอะโปรไฟล์มินิอะเพิ่มความสวยงามไม่เฉยเมื่อกี้ damage เท่าไหร่วะดูไม่ทันแค่เพิ่มความสวยงามเฉยนะส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยอินกับโปรไฟล์สักเท่าไหร่แต่ว่าผมจะเอากรอบคือทุกตัวละครอ่ะผมจะสุ่มแค่ติด top 20ประมาณนั้นเราจะไม่สุ่ม ไปเอาอันดับ1เพื่อเอาโปรไฟล์มินิ มันไม่ได้เพิ่ม stat เปลือง เราเอาแค่ top 20ให้มันได้กรอบก็พอ ถือว่าเท่านั้นแค่โอเคละไม่ต้องเอาอะไรมาก แล้วรอบนี้เป็นเลงโงคุนะ รอบนี้ตู้ rerun เป็นตู้เลงโงคุซึ่งผมน่าจะยังไม่มีกรอบบ้างถ้าจำไม่ผิดนะหรือมีแล้วไม่รู้อะเดี๋ยวรอดูก่อนถ้ามีแล้วก็ข้ามนะถ้ายังไม่มีก็ถึงจะ เอากรอบ top 20ประมาณนั้นอะ ulti มันดูเบานะเพราะศัตรูมันเหลือน้อยอะแล้วก็บางตัวเป็นอมตะตีไม่เข้าอยู่แล้ว damage เลยแบบดูน้อยน้อย ตีเข้ามายังถือว่าถึกอยู่นะ แต่ว่าโดน2 ulti โดนอันนี้อุซุยอีกทีนึง เฮ้ยยังถือว่าได้อยู่ไม่แน่ใจมันโดนหรือเปล่านะโดนอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมเลือดมันเด้งอยู่นะ แต่ก็ยังถือว่ารอดอยู่ มา มุซัน speed ที่4เดี๋ยว basic speed มันน้อยจังวะ base ฐาน speed มันน้อยหรืออะไรเนี่ยหรือมันโดนลด speed วะ อ๋อน่าจะโดนลดจากของมิสซิแน่เลย โดน hard lock ไปด้วยมั้ง3 stack เนี่ย ตีเบาลง damage ลดลงด้วยนะแล้วเราเล่นตัว damage แค่ตัวเดียวด้วย โดนมิสซิแก้ทางไปเลยทีนี้ แต่ว่าน่าจะโดนแค่4 turn เราโดนตั้งแต่ turn ไหนเนี่ย อันนี้ turn ที่4ไม่แน่ใจ debuff มันยังอยู่อ่ะ อีกฝั่งนึงก็โดน debuff เยอะอยู่เนี่ย เรียนตายแล้วน่าจะ chill นะ น่าจะโอ้โหนั่นไง พูดปุ๊บตายปั๊บ อ่ะรอบนี้ทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยตีไปใช่ไหมแล้วก็โดนมิสซิรี่เนี่ยน่าจะโดนมิสซิรี่เนี่ยติด hard lock ใส่ทีเนี้ยมันทำให้ damage ลดลงเยอะพอสมควรอ่ะเมื่อกี้เหมือนมันโดน3 stack อ่ะ3สถานะประมาณนั้นคือ damage เลยแบบค่อนข้างน้อยหน่อยนะก็ตีไปได้49ล้านโดนฮิวเลือดเนี่ยเราฮิวไป130ล้านโดน damage ไป78ล้านนั่นเองนะถือว่า ประมาณนึงแล้วกันเหมือนโดนแก้ทางหน่อยนึงเพราะเราเล่นตัวละคร damage ตัวเดียวอ่ะ มา อันนี้70กว่าอันนี้ตัวตึงไม่ไหวไม่ไหวอ่ะถัดไปเดี๋ยวเลื่อนหาก่อน สัก30แล้วกัน อันนี้50ป่ะ อันนี้50มันก็แทบจะเป็นทีมหลักอยู่แล้วอะ ไม่น่าจะไหวนะ50 29นี้แล้วกันใกล้เคียงกับ30หน่อย29ล้านนะมาลองดู ลองดู speed มุซันตอนแรกอะอันดับ1นะแต่ว่านั่นแหละเหมือนโดนมิสรีมั้งเลยโดนลด speed ไปนะ ตีไป60ล้านดอกแรกไม่เบิ้ลด้วยนึกว่าจะเบิ้ลซะหน่อย เดี๋ยวต้องรอดูตอน ulti อันนี้ฝั่งหนึ่งไม่มีมิสริเราน่าจะไม่โดน debuff ลด damage นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งตายไปแล้วตัวหนึ่ง damage ก็น่าจะต้องเอาเป็นหาร4อ่ะ ถึงจะรู้ damage นะ มาเมื่อกี้60ล้าน5ตัวก็โดนตัวละ10กว่าล้านอ่ะ12ล้านอ่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะตัวละ12ล้านปกติเลือด อย่างของผมอ่ะเลือดเต็มที่20กว่าล้านเท่ากับว่าโดนตัวละ12ล้านเท่ากับโดนตัวละครึ่งหลอด อ่ะ ulti โป๊ะ83ล้าน แรงอยู่นะแรงอยู่แต่ว่าน่าจะข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่มีอมตะประมาณนั้นอะโล่หนาก็จริงนะ มุซันโล่หนามากแต่ว่ามันไม่มีอมตะก็สู้ยากอยู่ หรือมันมีวะผมไม่แน่ใจกับ skill มัน จำไม่ได้ จำได้แค่ว่ามันตีดูดเลือด แล้วก็ตีคิแรงขึ้นแล้วก็มีสร้างโล่ หลักๆอ่ะมันมีอยู่3อย่างแต่ว่าอมตะผมไม่ชัวร์ว่าจำไม่ได้ แต่ว่าจากที่ดูเมื่อกี้มันก็เหมือนจะไม่ค่อยมีนะ ข้อดีคือมันหนาตรงโล่อะโล่มันหนา แค่นั้นแหละ อ่ะข้อดี3อย่างอ่ะตีดูดเลือดขี้แรงโล่หนาประมาณนี้ อ่ะก็มันเป็นอยู่ประมาณ tier A อ่ะไม่ได้หนักอะไรมากเอ้ยเดี๋ยวรอบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น skin ก่อน ลืมเลย ว่าเดี๋ยวเราต้อง test skin ด้วย เพราะมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ skin เท่อยู่นะตัวละครมุซัน skin เท่อยู่ก็ยังถือว่าเท่กว่าตัวละครใหม่ๆบางตัวนะ ไล่โจมตีไปก่อนโป๊ะ เธอไล่โจมตีโอเค damage ทำไป180ล้านนะแล้วก็ฮิวเลือด250ล้านฮิวเยอะมากโดย damage ไปประมาณ16ล้านประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนก่อน ขอใช้ skin หน่อย นี่เปลี่ยนเป็นนักดาบแทน มา เมื่อกี้เรา test กับนี่เอาคนนี้คนที่ผมคิดจะ test นี่คนนี้โกโจซาโตรุนะพลังอยู่ที่41ล้าน ทีมเนี่ยก็แทบจะเป็นทีมหลักกันแหละแต่ว่าพลัง น้อยลงมาจากคนอื่นหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังถือว่าน่ากลัวอยู่อ่ะมาลองดู ด้วยมุซัน skin นี่เป็นนักดาบ มันธีมเดียวกันกับโยริจิอ่ะ มา น่าเป็นท่าทิ่มปะโอ้น่ะปักดาบลงโอเค ออร่าสีม่วงก็เท่อยู่นะ เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้นั่นไงเราน่าจะโดน hard lock ปะ ลีกฝั่งหนึ่งมันกี่ดาวอ่ะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมิสซิรี่ตายแล้วแต่ว่าสถานะไปติดอยู่กับใครวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าสถานะไปติดกับใครนะแต่ว่ามันน่าจะติดกับมุซันแหละ อาจจะ buff เยอะเกินไปนะมันดูไม่ออกนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง น่าจะใช่นะเนี่ยเรา speed ตกลงด้วยอ่ะขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวรอดูแล้วกัน มิสซิรี่ตี โป๊ะมุซัน ulti นี่เท่นะ23นะน่าจะติดกับมุซันนั่นแหละ ulti 4ตัว23ล้านนี่มันถือว่าน้อยไปนะปกติน่าจะแรงกว่านี้โอ้โหโดน80ล้าน โอ้โหเซนดอกแรก80ดอก2 36แต่มุซันยังถือว่าหนาอยู่นะโลยังมีอยู่ ตายไป โป๊ะตีเข้ามามิสซิรี่เราตี17ล้านเมื่อกี้ รอบ2เหมือนจะไม่โดน damage นะเมื่อกี้ มารอบ3 skill ย่อยอีกทีนึง แต่อีกฝั่งนึงมันเหมือนจะตายไปเยอะอยู่เนี่ย ติดอมตะกันไปด้วย มา อาคิเมะเซนอีกฝั่งหนึ่งตีโป๊ะโอเค มุซันทิม ไม่เข้าเลยน่าจะล้านหนึ่งนะเมื่อกี้น่าจะสัก1.2 ล้านได้ประมาณนั้น เบามากแต่ว่าอย่างว่าแล้วเราโดน debuff ค่อนข้างเยอะนะ จากของมิสซิริด้วยอ่ะถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ได้4 turn ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เพิ่งจะ turn ที่4ก็นั่นแหละยังถือว่าโดน debuff อยู่นะ มา เอ้ยน่าจะหายแล้วปะเนี่ย อะไรโจมตีก่อน turn นี้ turn ตีปกติเดี๋ยว turn หน้า turn skill ย่อย โอเคตี ฟาด มา turn skill ย่อย แปลว่าเซสึมันมีเพิ่ม speed ตัวเองเนี่ยปกติตอนแรกเรา speed เยอะกว่านะแต่ว่าอันเนี้ยเซสึ speed เยอะกว่า อ่ะตีตีมิสซิรี่ตีมุซันทิมเบามาก โคตรเบา ตอนท้ายๆเนี่ยเบามากพอโดนแบบ debuff ลด damage แล้วเนี่ย damage หายไปเยอะมากอ่ะ damage ตีอยู่150ล้าน heal 110ล้านแล้วก็โดน damage อยู่ที่38ล้านประมาณนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองอีกสักคนหนึ่งอันนี้40ล้านน่าจะถือว่าเยอะสุดแล้วมั้ง ที่เหลือ5มี50เปล่าวะ50มันมีอยู่คนเนี้ยคนเดียวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อาจจะมา test ตอนท้าย แล้วจำนวนเพื่อนค่อนข้างเยอะมากอันนี้มีคนที่32ล้านอยู่นี่หว่า32ล้าน9 2ล้านกว่าน่าจะเอา5ล้านนั่นแหละผมว่าคนอื่นถ้าจำไม่ผิดมันไม่น่าจะมีแล้วอะ เอานั่นแหละ5ล้าน แต่ว่าพลังมันก็เยอะมากเลย5ล้าน7เนี่ยพลังเทียบเท่ากับเราเลยนะเรา5ล้าน8เลขอย่างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมัน damage หลายตัวด้วย อ่ะลองดูแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะชนะนะ ไม่น่าจะชนะได้ damage ทีมมันใกล้เคียงกันเกินไปอ่ะ และทีมเรา damage ตัวเดียวด้วยเป็น TIA ด้วยอีกฝั่งนึงมันทีม meta ทั้งทีมอ่ะตีไป59ล้านเบิ้ลไปอีกทีนึง เบิ้ลรอบ2เท่าไหร่วะ damage มันขึ้นช้าเลยนะเมื่อกี้ แล้วก็มิสซิรี่อีกฝั่งหนึ่งตายทีมเราเนี่ยเห็นไหมโดน น่าเป็นรูปหัวใจนี่มั้งที่เป็น heart ไม่แน่ใจอันนี้หรอที่เป็น debuff ของมิสซิรี่เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้า hard lock เหมือนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยอย่างมิจิอีกฝั่งหนึ่งอ่ะน่าจะโดน hard lock อันนี้แต่ของเราเนี่ยน่าจะโดน debuff ลด damage นี่ประมาณนี้ โอ้โห โอ้ยเกียวเมตอนแรกก็ถือว่าถึกอยู่นะทำไมมันตายง่ายจังอะ ปกติตีคนอื่นมาเกียวเมก็ไม่เห็นจะตายนะโดนอันนี้แม่งโดนหนักมาก เอาแล้วมีซีรีส์ฝั่งหนึ่งเกิดของเราก็เกิดทั้งคู่โอเค ถือว่าเกิด turn เดียวกัน เซนอีกฝั่งปาดมาก่อน โป๊ะไหนเราไม่มีอาณาเขตของเกียวเมรอรับแล้วอะ พอเกิดใหม่ปุ๊บมันต้องเก็บ stack ต้องเก็บเกรดใหม่พอตายแล้วมันค่อนข้างเสียเปรียบนะ นั่นไง เรียบร้อย อ่ะเนี่ยประมาณนี้อ่ะ โอ้โหดู damage ไม่ทันจะกด damage ไปกดผิดเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้กะจะกดดู damage ด้วยแม่งกดไม่โดนอีก เอาใหม่เอาใหม่ มา มุซันทิมโป๊ะ42 ล้านกับ42 ล้านกับเท่าไหร่ไม่รู้อะรอบ2มันดู damage ไม่ทันนะ อ่ะตีโอเค โดน โดน โอ้ผมว่าเนี่ยโดนไล่โจมตีนะคือเกียวเมโดนไล่โจมตีตายเมื่อกี้โดน skill เหมือนจะไม่ตายนะโดนไล่โจมตีตายไปรอบนึง ผมว่าเอามิสซิลี่อยู่หน้าน่าจะดีกว่าปะ ไอ้มิสซิลี่ตัวบนน่ะไอ้มิสซิลี่ตัว support ตัวใหม่อยู่หน้าสุดแทนเกียวเมน่าจะดีกว่า เกิดมา buff หายหมด ต้องเก็บเกรดใหม่การเก็บเกรดใหม่นี่ยากมากนะ <laughs> ยากมากเหมือนอาวุธไม่40อะ ปกติพวกตัวที่มีเกรดอาณาเขตอย่างเงี้ย เก็บเกรดถ้าอาวุธ40อะมันจะกางอาณาเขตได้เลยแต่ว่าถ้าเก็บใหม่เหมือนอาวุธเราไม่40อะ อ่ะเนี่ยถือว่ายับอยู่นะ สู้ไม่ได้เลยอ่ะมิสซิลี่ทำถูกมิสซิลี่ตีไป400 405 450 ล้านเซนอีกฝั่งหนึ่งตีไป380 ล้านแล้วก็มุซันเราตีไปได้แค่100 ล้านเพราะว่าตายตอน turn ที่2แต่แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ turn 2 turn ตีไป100 ล้านฮิวไป130 ล้านประมาณนี้อ่ะโอเค น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านของการรีวิวมุซันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเป็น ซานิมิแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทางด้านของเกโกะด้วยที่ยังไม่ได้รีวิวนะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันน่าจะเหลือแค่นี้มั้งแล้วก็ที่เหลือโดนประมูลแย่งที่เหลือก็ที่ผมทำอยู่นะจะเป็น กิวทาโร่ดาคิ น่าจะแค่นั้นมั้ง UR น่าจะหมดแล้วแหละอ่ะประมาณนี้โอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม